สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยังอยู่บนดอยนะคะ ตรงนี้เป็นหอคอยนะคะ อีกด้านหนึ่งยังไม่เคยถ่ายนะคะ ตรงนี้นะคะ อยู่มุมสูงเนาะ ค่ะ นี่คือหอคอยนะคะคุณผู้ชม ทุกครั้งก็จะอยู่แถวข้างล่างตรงนู้นนะคะ ตรงนี้ไม่ค่อยมา ดูอีกมุมหนึ่งนะคะ ขย่องขยแยก-3 องศาทุกคน <laughs> ขออภัยนะคะ มือป้าสั่นทุกคน ป้าจะไม่บรรยายมือสั่น ปากสั่นนะคะ อ้ายมือสั่นทุกคน ลมแรงนะคะ